โอเคทุกคนวันนี้อยู่กับเกม CreaturePackets อ่านยากจังเลย มันเพิ่มขึ้นหรือเปล่าโอเค เกมนี้ผมเจอมาใน Itch.io นะครับผมเป็นเกมที่บอกว่าให้เราเอา ไอ ของไอสัตว์ข้างในแพ็กเกจเนี่ย เอาไปอุ่นในไมโครเวฟแล้วเราก็ทำให้มันกลับมามีชีวิตได้แล้วก็ เหมือนเกมกาชาทั่วไปเกมนี้สร้างขึ้นมาประมาณ72ชั่วโมงสร้างโดยใช้เวลา72ชั่วโมงนะครับโดย ค่ายเกมชื่ออะไรนะ โดยค่ายเกม Random Day 56ว้าว กดเล่น อืม แต่ดีฉันชื่อช่างมันเถอะ ฉันเป็นบอสของนายแล้วก็ เป็นคนที่หานายเอง งานนายคือ ทำอาหารเกี่ยวกับไอ้พวกสิ่งมีชีวิตเล็กๆเนี่ยแหละฉันหวังว่านายจะจัดการมันได้ดีนะก็อุปกรณ์อยู่ข้างในนั้น แล้วก็อย่า ทิ้งข้าวของไว้ด้วยอย่าทิ้งขยะนะแล้วก็ โชคดี ไปที่ออเดอร์แรกของนายเลย อะไรเนี่ย อ๋อ มีกดออกได้ กบแมงป่องตัวใหญ่แมงป่องตัวเล็กเป็นปู หนอนอะไรเนี่ยแล้วก็หมัดกลายเป็นผีเสื้อ เฮ้อ มีเสียงห่านด้วยเดี๋ยวกัน ตอนนี้ก็ ไม่มีอะไร ปุ่มอะไรเนี่ย หนอน ไส้เดือนแล้วก็ตัวหมัดจะกลายเป็นหอยทาก ตัวอะไรวะเนี่ย ผีเสื้อผีเสื้อแมงป่องปูจะกลายเป็นแมงมุมทารันทูล่า Repairment มี03ตั๊กแตนตัวหมัดสองตัวจะกลายเป็นด้วงกว่าง ตัวนี้ไส้เดือนสองตัวกลายเป็นตั๊กแตน เริ่มจากอะไรอ่ะ เอ้ย เอากดฟรีเหรอ ชึบชึบเอาเข้าเครื่องปั่นแล้วได้ตัวใหม่มา เอาไปใส่ในไมโครเวฟแล้วก็โอเค ก็จะเป็น10เนาะแล้วก็กด E ว้าว จำกัดไหมอ่ะ ชึบ เอ๊ะหรือมันไม่ใช่หมายถึงเครื่องปั่นหมายถึงว่ามันกินอะไรได้หรือเปล่า อันนี้ แล้วไส้เดือนทำอะไรได้ ไส้เดือนสองตัวอ๋อต้องใช้ไส้เดือนสองตัวเอาลงเครื่องปั่น แบบนี้เลยเหรอ แล้วก็10นี้เลยนะฮะ กดปั่น อุ้ย ดีด้วยได้ค้นพบสายพันธุ์ใหม่แล้วแล้วก็ พวกมันจะถูกเพิ่มไปที่ตู้กดอัตโนมัติเลยแล้วก็ ไม่ต้องจะได้ไม่ต้อง สร้างใหม่ในเครื่องปั่นแล้ว ไมโครวอร์ม อะไรไมโครวอร์มหนึ่งแล้วก็ เอาให้เราทำตามนี้ใช่ไหม นี่คืออะไรเอ่ย ย่องไม่ได้ เปิดเก็บไม่ได้ด้วย อืม ไมโครวอร์มหนึ่ง ไอตัวนี้หนึ่งแล้วก็แอปพิด What the fuck is แอปพิด ค้างคาว ตัวนี้แล้วก็ กบนี่ อันนี้กบ เอ้ยอ๋อนี่ไง อ๋อโอเคอย่างนั้นหนึ่ง ชึบ เอ้ยเดี๋ยวเขาบอกว่าอย่าทิ้งขยะแล้วอันเนี้ยมันนับเป็นขยะปะอ๋อโอเคได้ละ แล้วก็ปั่น New Recipe Unlock โอเค แล้วก็จะกลายเป็นแบบนี้ก็แอปพิด แอปพิดใส่ไป แล้วก็10โอเค แวบ แวบโอเค อุ้ย ก็จะได้เป็น อ้าว อ๋อโอเคเข้าใจละ ได้เถอะ10 11 12ให้เอาเข้าไมโครเวฟ ดีนะ อ๋อ อุ้ย ขอโทษ อ๋อ มันบีบอย่างนี้เลยเหรอ ลงมาปุ๊บ กดส่งไป โอเค เยี่ยมมาก แล้วก็ อย่าลืมนะ เวลามีกรงใหม่มาอาจจะมีอะไรแถมมาด้วย แล้วก็ ถ้ามันไม่อยู่ใน รายการสั่งซื้อก็ฆ่ามันซะ การทิงเกอร์ แล้วก็แอปผิด แอปผิด โอ้ เขาไม่ต้องการตารางทิงเกอร์ ไม่ต้องการ บีให้ตายหมดเลยกัน จะได้ไม่ผิดอะโอเค ก็แอปผิดมา1ตัว ก็จะเป็น 1 2 ชิป ไปอุ่น แล้วก็ หอยทาก หอยทาก หอยทากทำยังไงเอ่ย อ๋อ แปลว่าต้องทำหนอนนี้ก่อนเนาะ หนอนนี้หนอนนก หนอนต้องทำไงอ่ะ อ๋อ แอปผิด1ตัวกับ เอ๊ะ แอปผิดป่าวะ แอปผิด กับ ไมโครวอร์ม ใช่มั้ง แล้วก็10เอาเข้าเครื่องปั่น เอาเข้าเครื่องปั่น เอาเข้าเครื่องปั่น ปิดปิด หนอนอันนี้2ตัว ต่อไปหอยทาก หอยทาก หอยทากจะหอยทาก หอยทากอยู่ไหนเอ่ย อ๋อ นี่ไงหอยทาก ใช้ไส้เดือน ใช้หนอน แล้วก็ใช้ไอ้ตัวนี้ เอ๊ะ ใช่ป่าวะ ไส้เดือนหนอน โอเค ใช่ แอปผิด ก็จะเป็น 10 12 แล้วก็13 หรือว่าเราจะผสมให้มันหมดไปเลยก่อน จะได้ไม่ต้องผสมใหม่ดี เวลาออเดอร์มาหรืออะไรมาจะวิ่งหนีทันเลย โอเค แล้วก็ ผสม แมวก็จะกลายเป็นหอยทาก หอยทากเอาไปอุ่น หอยทาก2ตัวก็จะเป็น หมายเลข14 แมป ไมโครเวฟ โอเค เยี่ยมมาก แล้วก็นี่ออเดอร์ต่อไป กบ กบทำยังไง มันอยู่ไหนวะ อ๋อ โอเค หนึ่งสองสามใช่ป่ะทันเนลวะโอเคใช่ จะเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสี่ โอเค ชึบ ชึบ แต่ทำไมที่อยู่ในซองมันถึงเป็นโดดไม่ได้ กลายเป็นกบ ดรอป ยังไง ผมวางยังไงเอ่ย ผมวางไม่ได้แฮะ ต้องการอะไรนะ กบสองกบสามตัวกับหอยทากโอเคไม่ต้องการสักอย่างเลยไปน้องสารจริง กบ แล้วก็หอยทาก ก็เป็น14สองตัวแล้วก็15อีกสองตัว โอเค ก็โอ้ยติด ไม่น่าเชื่อ น้ำหนักแกเยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอเค เขายังไม่ส่งแล้วกัน กบต่อจากกบ ผมอยากต้องทำผีเสื้อก่อนป่ะ ก็จะเอ๊ะ ต้องเอาผีเสื้อก่อนผีเสื้อต้องทำโดยการ วิ่งไม่ได้ หนอนผีเสื้อเอ้ยหนอนเขียวตัวที่สองก็ตัวที่สามโอเค หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสาม
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
แมงป่องทำยังไง
I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope.
18แล้วก็19โอเค ชึบ โอเคหลังจากนี้ได้หมดปัญหาอีกที ตอนนี้เรามีค้างคาวกบ แล้วก็ด้วงกว่าง ค้างคาวกบด้วงกว่างแล้วต้องการหอยทากกับผีเสื้อ ซึ่งหอยทากอยู่ที่14ผีเสื้ออยู่ที่17โอเค1417แมป โอเคแล้วก็ กดตรงเลย หลังนี้ก็น่าจะสบายสบายละ โอเคตกใจหมดเลยโดนดึงจอ <laughs> ผีเสื้อ2ตัวค้างคาวตัวหนึ่งแมงป่องตัวหนึ่งปูตัวหนึ่งเอ้ยปู2ตัวผีเสื้อ2ค้างคาว1ก็เป็น17 17 18หลังจากนั้นก็ แมงป่อง1กับปู2แมงป่อง18กับ29กับ20 20 20ไมโครเวฟ อ๋อ เอาไป ไม่ถึงดูรักเพื่อนแปลกๆฮะ ชิป เอาไปเลย แล้วก็ ออเดอร์สุดท้าย ผีเสื้อตัวหนึ่งค้างคาวตัวหนึ่ง แมงป่องตัวหนึ่งผีเสื้อ17 18 19แล้วก็ ปูกับแมงมุมทารันทูล่า20 21 เอ็ดอยู่นี่โอเค เอาทารันทูล่า2ตัว อุ้ย ลืมแก
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควยมึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดีตรงไหนเหรอเก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยทนตีนไอ้สัตว์
โอเค แล้วกด21อีกตัวหนึ่ง ยี่แมงมุม เอ้ยผมเผยกระซวกผีเสื้อผมไปตายเลย17ผีเสื้อกลับมา เผยกระซวกผีเสื้อตายไปตัวหนึ่ง ค้างคาวอยู่ใช่ไหม ใครเดินอยู่บนหัวผมอีกอะ ปูหนึ่งแล้วก็ทารันทูล่า2ตัวไปส่ง เย่ วันงานนี้จบแล้วก็ออกไปได้เลย โอเค หลังจากงาน เสร็จนายก็ตัดสินใจจะไม่กลับไปอีกเลย มันยากเกินไปสำหรับนาย การได้ดูสิ่งมีชีวิตตายไป บนท้องถนน นายเจอมันอยู่ที่ ร้านอาหาร แล้วก็ผู้คนก็ อบไมโครเวฟเพื่อลากมันขึ้นมา โอ้ จบแล้ว โอ้ จบแล้วเหรอ โอ้ จบแล้ว ฮะ เหี้ยอะไรเนี่ย ง่ายจังอะ โอเค ไงก็ตามครับ วันนี้สำหรับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เพราะเกมมันจบแล้ว ผมจะอะไรอีกล่ะ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามชม แต่วันนี้ไปแล้วครับ กดไลค์กดติดตามด้วย ขอร้อง